สวัสดีครับ เท่ห์ พอใจครับ ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากปลายปากกาเท่ห์ พอใจครับ งานเพลงอีสานอินดี้น่ารักน่ารักจังหวะสนุกสนุกครับ จากศิลปินเบลล์นิภาดา แกรมมี่โกลด์ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงเต็มและก็ MV ให้ได้รับชมรับฟังกันแล้วที่ช่อง YouTube GrammyGold Official ครับ พิเศษให้สำหรับคนที่ร้างราห่างเหินจากความรักมานานต้องการที่จะปักพิกัดค้นหาแฟนใหม่ใกล้ฉันนะฮะ เข้าไปติดตามรับฟังกันได้แล้วตอนนี้นะครับ เพลงนี้ก็เรียบเรียงโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนั่นเองครับ
แฟนใหม่ใกล้ฉันจะมีบ้างไหม บ่ต้องหล่อหลายแค่อ้ายจริงใจ ฮักเดียวแต่น้องให้ได้พร้อมสิดูแลใจของกันก็พอ แฟนใหม่ใกล้ฉันสิมีบ่นอ ขอพิกัดแน่ทอปักหมุดไว้สิไปหา อยากเฝ้าใส่อยู่เด้อเห็นว่า อันคำว่าแฟนว่าอ้ายเต้านั้นนะ สงกรานต์ปีใหม่มาย้านบ่มีคนควง